5 สิ่งที่ควรทำทุกเช้าเพื่อช่วยลดน้ำหนัก ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บด้วยนะคะ 1. กินอาหารเช้าที่มีโปรตีน อาหารเช้าที่มีโปรตีนสูงจะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานหลายชั่วโมงเลยล่ะค่ะ และโปรตีนยังช่วยควบคุมความอยากอาหารและรักษาสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ 2. ดื่มกาแฟในตอนเช้า คาเฟอีนอาจมีส่วนช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันในตอนเช้าได้ การดื่มกาแฟ 1 แก้วก็เพียงพอที่จะกระตุ้นเนื้อเยื่อไขมัน ซึ่งมีบทบาทช่วยให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้อย่างรวดเร็ว 3. เดินให้มากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ การเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆ แม้จะเป็นการเดินเพียงไม่กี่นาที ก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะคะ โดยเฉพาะการเดินในช่วงเช้า เพราะแสงแดดยามเช้ามีส่วนช่วยในการปรับระดับฮอร์โมนเลปตินและเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนความอิ่มและความหิวที่สามารถควบคุมไขมันในร่างกายได้ 4. ชั่งน้ำหนัก จากผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics เมื่อเดือนเมษายน 2016 ระบุว่าผู้ควบคุมอาหารที่ชั่งน้ำหนักตัวเองทุกวันจะสามารถลดน้ำหนักและไขมันในร่างกายได้มากกว่าผู้ที่ไม่ชั่งน้ำหนักประมาณ 3 เท่า ซึ่งเวลาที่ดีที่สุดในการชั่งน้ำหนักก็คือช่วงเวลาหลังเข้าห้องน้ำในตอนเช้า ซึ่งช่วงเวลานี้จะให้ได้ผลลัพธ์ได้แม่นยำที่สุดค่ะ 5. ออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกในตอนเช้าช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะการเคลื่อนไหวจะทำให้ปริมาณแคลอรี่ลดลงค่ะ ซึ่งจะส่งผลไปถึงน้ำหนักตัว ค่าดัชนีมวลกาย ความหนาของไขมันหน้าท้อง และรอบเอวนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ